พาไปดูลำผม
ไป
ครับ
อาจารย์พุกเขาจะพาไปดูลำของเขานะครับไม่รู้จะ เฮ้ย ไอ้นี่
มิกป่ะใช่ป่ะ
มิกมิก อันนี้เป็นเครื่องบินเจ็ตยุคบุกเบิกนะครับ หัวจะทู่ๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าเป็นอะไรนะ intake ให้อากาศเข้าไปนะครับผ่านเครื่องเจ็ตแล้วก็ไปปล่อยออกทางด้านหลังนะครับ
คนแรกนะครับว่า เขากินไก่เสร็จเนี่ย
ลำนี้เป็นเจ็ตแท้ๆนะครับ ลำใหญ่มากนะครับ ไม่รู้กี่กิโลพุกรู้ว่ากี่กิโล
ไม่รู้
ไม่รู้
กลัวตอบผิดไม่ใช่อะไรหรอก ซื้อมาก็ลืมถามเจ้าของ
นี่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ แล้วมาใช้เดียวอ่ะ
มาฉายเดี่ยวครับวันนี้
แอนดี้บอกมา นี่เป็นห้องรับรอง
ห้องรับรอง
ห้องแบบว่านักบินก็บินไปคนรอก็รอในนี้ครับ
ครับ
สำหรับใครที่พาผู้หญิงมา
มีเตียงไหม
เฮ้ยจริงว่าเขามี Netflix ให้ดูจริงๆ
ขอแค่
อันนี้ ไม่ใช่เรื่องโจ๊กในเรื่องจริง
สวมหน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยนะครับใครก็เข้าไปนั่ง พักผ่อนได้นะครับ
ใช่
ตรงนี้ก็จะมีโมเดลสวยๆนะครับเป็นเครื่องบิน งาน die-cast นะครับ ให้ดูเพลินๆนะครับลูกๆหลานๆมาถ้าเกิดไม่อยากอยู่ข้างนอกร้อนๆมีห้องแอร์ให้นั่ง
ไม่ใช่พี่ปุ้ยนะ
ครับ
ไปอันนี้ออฟฟิศ
เจ้าถิ่น
นี่ออฟฟิศสนามใครจะสมัครสมาชิกนี่
นะครับอันนี้สมัครสมาชิกนะครับค่าสมาชิก 2,000 บาทต่อปีต่อคนนะครับแล้วก็มีค่าบินรายวัน สนามมาตรฐานขนาดนี้นะครับสมาชิกเพียง 2,000 บาทต่อปีนะครับถูกมากๆนะครับ
แล้วนี่รายวันบินแค่วันละ100เอง มีห้องแอร์มี Netflix ด้วยโอ้โหคุ้ม
สุดก็ถ้าเกิดสงสัยก็ติดต่อสอบถามได้ที่ information ห้องนี้นะครับเขาก็ทำเป็นระบบนะครับ พาไปดูลำนะ รู้จักลำอะไรบ้างไปดู
ไป
รู้จักลำอะไรบ้างอันนี้อะไรอาวันติ
อันนี้เจ็ต
อันนี้คือเป็นเจ็ต
เครื่องบินเจ็ต
คือบอกได้แค่นี้
นี่ F16
อันนี้ F16 ใช่ F16 ลำใหญ่
ใช่
อันนี้ก็เป็นอวันตินะครับอวันติเมื่อกี้ก็เพิ่งขึ้นบินไป บินได้สวยงามมากนะครับไม่รู้เขาจะบินอีกไหมนะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู
มันติด XL นะครับ แล้วก็น้องจิ๋วนะครับ ไม่รู้จะพูดไงเห็นแล้วก็ดีใจครับ สวยงามครับสวยงาม
กัปตันนี้เข้าซ้ายก่อน หลบเอาเดินหลบกันก่อนไหม ไม่
ลำนู้นเป็นเครื่องร่อนนะครับ เครื่องร่อนเป็นเช่นนะครับสวัสดีครับพี่ทศสวัสดีครับ
นี่
ครับขอบคุณครับพี่ทศยินดีด้วยนะ ตรงนู้นเป็น Avanti นะครับ เครื่องบิน Avanti เป็น duct fan 6 เซลล์นะครับกำลังขึ้นบินอยู่นะครับ คือที่นี่ไม่จำกัดนะครับว่าจะเป็นเครื่องบินประเภทไหน ก็สามารถบินได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ฟุกจะมาแนะนำนะครับ เครื่องบินที่อยู่ที่สนามนะครับ ว่าวันนี้จะมีเครื่องบินอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เริ่ม <laughs>
สปอร์เตอร์
ด้วย Sportster
วันนี้เราอยากให้ทุกๆคนที่เอาเครื่องบินมาได้บินนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลำแบบไหนนะครับ
อันนี้ปีกเท่าไหร่ปีก1 เมตร
เราก็อยากให้บินทุกคนนะครับผม
ปีก 90นะครับจากมิตรนิยมโมเดล
นี่นะครับพร้อม
นะครับ อันนี้บินดีแน่นอนนะครับ
ไปแล้วนะครับ
บินง่ายใครๆก็บินได้นะครับ
ปุ้ยนะเป็นคนบินนะครับเจ้าของนั่งดูอยู่ข้างๆให้กำลังใจครับ
ผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับเริ่มต้นด้วยตัวนี้นะครับ คือ Sportster นะครับ
โอ้
ทุกวันนี้
โหชิลจริงๆ
ผ่านไปนับ10 ปีก็ยังเล่นกันอยู่ Avanti ที่เมื่อกี้เพิ่ง
ครับผม
เนี่ยที่เขาจอดอยู่ตรงเนี้ย
แนะนำไปสักครู่นะครับ
นี่ก็เปิดหมดนะครับนี่ก็เปิด
เนี่ยเมื่อกี้จอดอยู่ตรงเนี้ย
อันนี้คือที่ที่ลำ Avanti เมื่อสักครู่นี้อยู่นะครับ
หมดนะครับ นี่เปิดทั้งหางเลยนะครับ
ตอนนี้เป็นชิ้นไปแล้วนะครับ
ใช่ครับผม นี่นะครับ
ลำนี้ก็เป็น Avanti นะครับ ถ้าจำไม่ผิดลำนี้จากค่าย FMS
เรียบร้อยนะครับผม
อันนี้ก็คนบินตกก็จะอารมณ์ประมาณนี้
นี่ลำที่สองนะครับ
มือแบบนี้แหละเขาก็จะมือแบบนี้แหละ
โฟ
รีวิวมาเดี๋ยวจะบอกให้
พี่ปุ้ย
HRB นะครับ
แบต HRB
ของแรงของแรง
ของแรงครับเป็นอะไรครับเป็นอะไร
นี่นะครับเดี๋ยวเจ้าของจะ land นะครับจะ landing เองนะครับ
อ๋อ ผมพลิกลำอ่ะมันไม่คืนไง
อ๋อ มันไม่คืน
หัวลงเลย
อ๋อ ล็อกหรือเปล่า
อ๋อน่าจะไปอีกรอบนึง
ไม่แน่ใจครับ
ไม่แน่ใจ
นะครับ พร้อม landing ครับ
อุบัติเหตุทางการบินเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะเป็นดับแฟนใช่ไหมครับกี่ลำ
เป็นเรื่องปกติธรรมดา
มากเลยครับขอบคุณมาก
ครับ สี่ลำนะครับ
อันนี้แบต HRB นะ ครับ
X5 Model ที่
ลำแหลก
6 เซลล์
ลำแหลกแต่แบตยังอยู่นะครับแบตเขาดีจริงๆ
5,500 X Mania นะครับ